เจ,จ้าชบ้านเราณที่นี้มีประชาชนได้ตกตายขบวนการอายุติคามจัดเยอะจูงต,ต่อตุกขบวนการอายุติธรรมจัดพวกเราไปขันทุกบารอกาสังคมสงเสงียงสัดสุกหาต้องการให้สังคม,มนี้สันติสุข เวียปุกไอ้บอมบอลระบบยันระบบดินเปิดประตูพุ๊กให้พี่น้องของเราครับมาขอคารวะผู้วายชนขอยกย่องพี่น้องการอาสาทุกท่านด้วยความเคารพว่าพวกท่านผ่านมาได้อย่างสมกียัติ ทุกตดายต้านยันเช้าถงรุ่งครับ้แลเปิดกรุงพร้อมเป็นทุ่งสังหารตาอาสาอุทิศชีพป้องไทยพางโถนหัวใจอภิบาลประชาชน เกียรติยศและศักดศีให้ท่านและจะต้องเรียกคืนเสรีภาพให้ท่านจะต้องปลดปล่อยตัวท่านออกมาจากที่คุมขังเพราะพวกเราได้ผ่นานการสูงเทเพราะพวกเราได้ผ่านการบุกทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชีวิตเพราะพวกเรา ทางคืนวันวันวาราชสมิตรทางสันติวิธีทอดราชสำนังทางสนอแดนที่ยำเด่นดำรงทางสวนลุงเล้อลุ่มหลงดงคนดีเล้อลุ่มหลงดงคนดี ผานเถินจิตนิดงเานยบยวิทยุผ่านประตูน้ำเกลือเป็นประตูผีผานประตูน้ำเกือเป็นประตูผีผานลา,างน้ำา่านวงล้อมเขาอ้อมตีผานบทที่ไปจนถึงสามเหลี่ยมดิแนแดน ทานทอเลยบนไก่คนใจสู้เผายางรถพรางศัตรูหลังเลือกแหเหมือนเป็ดไก่หมูหมามันฆ่าแกงหมายไข่พุ่งแทนไม่คึงเทพสาตา วัดปฐุมคุ้มเป็นอาาธิษฐานคุณพระขวางเว้ยไม่พน้นกระสุนทหารผู้สัง่งฆ่าช่างอังช้าช่างสามารทําไม่สถานร่ำร้องกรองระมือ เสียหลายคนเราจึงได้รู้เย็นสาเสียหลายปีผ่านมากว่าจะตืมม่นเนสียศรัทธาโสมมเมื่อหวังสิที่สุดเรา เราพบก้าไม่ใช่เพื่อร้องไห้เรามารวมกันเพื่อ,อหลองดวงใจสร้างฟ้าใหม่ด้วยมหาชนคน آء ڏاڍي خوش ٿي โดอกำดังให้กับรจา,าจารย์ตู้อาจารย์บานไม่ถยงเดนทีนะครับเนื่องจากว่าเราใกล้จะครบปอ่ชาตินะครับเราคนชาติไทยแม้ว่าวันนี้เราจะมารู้